อืม
ผู้ใหญ่นะ
แต่ทำไมหน้าตาเหมือนกันเลย
ไหมเอาพัดลมนี้มาเปิดตรงนี้บ้างสิ
แม่
ไหม
อันนี้
ยกพัดลมนี้มาเปิดตรงนี้
เป็นหลานเป็นใครคะ
จ้ะ
เป็นลาง
แม่เขาก็เป็นหลานของนาทางนี้จ้ะ
นี่ยก
อ๋อ
จ้ะ
ก็เลยหน้าตาคล้าย
มาเปิดตรงนี้
จ้ะ
โซนๆเดียวๆ
พัดลมนี้
จ้ะจ้ะ
กันเนาะ
มาเปิด
เหมือนกัน
ตรงนี้เออ
ไหนน้องมิตรตื่นไหมมาเห็นไหม
โอ้รู้แล้วว่าลุงจะต้องทำยังไง
หันมานู้นหน่อยแม่
ไหน ไม่ตื่นมานี่อาลงมาได้เลยลงมาแล้ว
ลุง ต้องซื้อแบบนี้มาไว้หน้าห้องเพราะถ้าอย่างนั้นกระโปรงมันจะ
ไหนไหว้พระหรือยัง ไหน
เออ
เสียเนาะ
เอ อ
แบบนี้กี่บาทเนี่ย
เออ
แบบนี้มี
ยงไปจี้จักรยานขายตะกร้อในตัวแสรนเนาะ
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่ใหม่ใหม่ ไอ้หนูเปิดโมตะเรื่อย
เจ็บเปิบเจ็บเปิบ ที่นี่โมทระนี่เว้ย
ใช่แวบมาแบบแป๊บหนึ่งนะอยาก
ก็ต้องเตอทระตีนแกตะบดนาเลยตัวสระนา
แวบมาเยี่ยม ไปเนี่ยด็อกเตอร์จะไปตั้งหลายที่ไปกัน
หนูจะไปพนมรุ้งไปปราสาทเมืองตำ
เมืองตา
ทีนี้ลุง
จ้า
ทีนี้ลุงก็อยากแวบมาด้วยอย่างนี้นะยัง
จ้าจ้า
น้อง
ก็แม่โนแต่ไปเจออันเอง
จ้ะ อยู่ไกลแลไม่แหละแต่ว่าถ้าลุงไม่ได้กลับ
จกกี่
วันหยุดไม่ได้ไปหาแกแกก็มาหาหนูเหมือนวันนั้นน่ะเห็นไหมแกมาอยู่กับลุงวันเดียวเองนะก็ไปอ่ะนั่นแหละวันที่สวนกันน่ะ
ไงที่ไปเติมไงเนาะ ไงเนาะจึงกวงก็ชื่อแล้วเนาะเดิมบางก็แต่ฉีดอุปสาทระโบดเตา บดเตาบางก็มุมเนาะก็มันเนาะเตามือ เนาะไง
โทรมาเมื่อวาน บอกว่าไปเวรโรงเรียนไก่แลมอ่ะแล้วเป็นไรอ่ะเป็นยังไงไปเวรโรงเรียน เป็นยังไงเสียตังค์เสียตังค์อะไรซื้อทุเรียนให้ไอ้รันกิน แกเล่าให้ฟังไอ้รันมันร้องกินทุเรียน
โอ้ไปหมดเลย
แกก็ละก็อยู่ไก่แลมไปโรงเรียนไก่แลมทุกวัน
เราบ้านก็ บ้านเปลี่ยนไปเยอะ มาอีกทีจำไม่ได้
คุยมั่งคุยมั่งแก
ไปไหนอีกจะไปไหนอีก
เรียนน้องเธอเอ้ยเนาะ
ตื่นจากนอนจะไปไหนอีก
นั่นแหละ วันพระแกก็ไปบ้าง
น้องมิตร
มานี้มามานี้มา
เจนนี่ไม่ได้มาวันนี้พี่นี่ไม่ได้มา
มากราบ หลวงพ่อก่อนหลวงพี่ก่อนหลวงพ่อก่อนเร็ว
ปวดเยี่ยวมั่ง
รู้ปวดเยี่ยว เอาไปกรอบไปดิ
ดีจะนักประตู
พ่อปวดเยี่ยว
แฟนแกดูสวย
ปวดเยี่ยว
กี่โมงเย็น
นายเรียนใจจะพักกับลงได้
เออ ไหน
ลงบ่ได้
ปวดเยี่ยว
เดี๋ยว
พอดีด็อกเตอร์ว่าไปเยี่ยม
จูกี่เลิกกระตัวใหม่ได้ไปติงกับกราวไปเนาะ
ที่ตรง ที่ตรงดอกข้าว ทำมัน
ลูกตัวตะโรยมันเซลก็ถ่ายเดอะก็ใส่เดอะโอยตัว
กลัวคนเยอะ
แต่คือตรึงมันลวก ที่ไรแต่เนยตัว
อืม มันนอนตกเองไม่รู้
ได้มาหรือ กลัวเจอพี่รุ่งบอก เดี๋ยวไปช่วยเก็บฝรั่ง เยอะไหมอ่ะ
รังเวมันเมียนเวรุยรุยช่วง กระเดาครั้งรุยรู้จะไปใจทะเลใจประดาโต
ไหนทำไมไม่รู้น้องไปทำอะไร
แม่
ไหน น้องน่ะ
ขายอะไร
โอ้
อะไรขึ้น ไม่มีอะไร
មានស្ដីวันนี้ก็เธอរបោដាក់ខ្លះអុយខ្លះនេះរបោកំត់ឡៃតអានេះអានោះអានេះវាឡៃតែស្បាស្រោស្វាអុយជីខ្លះតែមិនបានធ្វើ
นั่ง
นี่ปรุยรุยมาเท่าไหร่
ចារួចហើយចា
อ๋อ
រួចគេនេះធីងជួងស្រូវមួយវាក៏ដោះវែងគ្រឿនហើយផអាខ្លះគេក៏ស៊ូដាក់ហើយ
มีแต่โคลน
នៅតែខ្លាចតែអត់តាន់ភ្លីងក៏លេជិបជិបយ៉ាងកណ្ដងព្រមបានអង្គនឹមរត់ស្ទុះព្រោះក្រេវក្រាក់ទៅលំពោះមកព្រមស្រូវព្រមស្មៅ
นี่เพลงจะเทียบประสาทนะคือประสาท
ខាង នោះភ្លេងជាងនេះនេះ
โอ้
អានេះទឹក
เจ้ามาไงเพลงอย่างคลั่งประตูประสาทแต่ข้างมือเนาะเตี้ยงเป็นนี่
ចា
พดมูมีประสาทหมดเลย สำหรับคุณกระโดดอย่างครีม
ចានេះខ្ញុំមានទឹកតែនេះស្រូវដោះហើយតែប៉ុណ្ណេះហើយ
โอเค
តែមិនទាន់មានទឹកដាក់
คือจะไม่ได้สมา
ចា
อือ
បើធីងជួងហើយមិនសូវផុតឡាទេស្មៅតែក៏មក
ล็อกล็อกล็อก
อ้วน
ยอดแก้มเกือบเตะ
อ้วนเลย
ไปเลย
อ๋อสอง
អូថ្ងៃនោះបើឈឺក្បាលខ្លាំងហើយបាក់ដកទៅឈឺក្បាលហើយក្អួតបាក់ដកទៅទៅឈីតទៅអុយ
คุณยายอยู่แถวนี้เหรอคะ
จ้าอยู่บ้านกัน
อ๋อ
หน้าตาเอ็ดอิ่มมาก
បងក្រមុំខ្ញុំនេះយាយของผมนี่
ยายของตัวเล็ก
ยายของสองสามคนนี่แหละ
อ๋อโอ้ทำไมบ้านนี้รวยแท้ดูซิรถอะไรเต็มเลย
โอ้ยบ้านนี้รวยนะ
รวยมากเลย <laughs>
แต่ก็
มันน่าจะห้าม
ไอ้แรมมันว่างช่วงไหนอ่ะจะพา
ถ้าไม่ปิดประตูห้ามไม่ได้
เล่นอยู่ แล้วก็จะมาเล่นวันหนึ่งแล้วก็กลับว่าเยอ้วนใจหอ
ก็มันดื้อ
ไอ้รังของอะไรติดไอ้รัง
มีแต่คนดื้อ
ติดไอ้รังติดไอ้เพน
ใช่ไหม
ช่วงอาทิตย์ก่อนอะไร
ไง
จะไปแล้วให้จะแค่พากันไป
เออ มีแต่คนดื้อ
จะพากันไปดู ก็โทรหาอยู่
ถ้าไม่ปิดประตูเหนอ
วันนี้มาเจอตา
เสร็จเลยไปที่ถนน
ก็วันนี้ไม่ได้ทำ วันนี้อาทิตย์วันเสาร์ค่ะปกติบางทีทำนะวันเสาร์หยุดวันอาทิตย์วันเดียว
ไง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 เศร้าเลย แต่ไงไงเศร้า
จ้ะ หยุด2 อาทิตย์แล้ว2 อาทิตย์ก่อนไม่ได้หยุด
เจ้าอิสราเอลเนาะมันกระทบโควิดทบะปิดหมู่บ้านอะไรยังไงมีบ้างไหม
ก็ปิดไงบ้านพนมบ้านพนมมาเป็นก็ปิดบ้านพนมแล้วก็ประทัดบุก็ควบคุมการเข้าออก
มีบาง ในอิสราเอลอย่างนี้แต่จรู
นี่
อ๋อที่ชูบอทท่อนี่
บัดเรามาตึกเจียงเฮยคือเมียนมันเกิดจ้ะ นี่ก็บัดแต่จรู แน่บอกก็มือตาเข้มงวดปรึกเตาติ้งมา